สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูชมพู่นะคะ วันนี้เราจะมาสอนในส่วนของการทำนะคะ Google Form ให้นักเรียนนะคะได้ทำข้อสอบแบบออนไลน์นะคะ ในส่วนของ Google Form อันดับแรกเราจะเข้าไปที่นะคะปุ่มเก้าปุ่มนะคะ จุดตรงนี้นะคะคำว่าใหม่นะคะ ตรงเครื่องหมายบวกนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ กดเข้าไปที่ใหม่ แล้วก็คำมาที่คำว่า Google Form นะคะ มาคลิกตรงด้านที่เป็นนะคะ ข้อที่เป็นแบบทดสอบนะคะที่ไม่มีข้อมูลนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอนะคะแบบฟอร์มนะคะ Google Form ขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ไปที่จานสีด้านบนนะคะอ่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนธีมนะคะ เลือกรูปได้แทรกค่ะ เลือกที่แทรกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีขึ้นมานะคะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของสีพื้นหลังได้ด้วยนะคะสมมุติเป็นสีนี้นะคะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปนะคะ เราก็มาตั้งค่าในส่วนของชื่อนะคะ ชื่อฟอร์มอาจจะเป็นนะคะแบบก็จะเป็นวิชานะคะ คอมพิวเตอร์มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราก็ใส่ไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาระบุตัวนี้ค่ะ ตรงตัวเลือกนะคะ เราคลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เราจะให้นักเรียนนะคะ ใส่เป็นคำตอบสั้นๆนะคะ โดยให้ใส่เป็นชื่อกับนามสกุลของนักเรียนนะคะอ่ะถามกดตรงเครื่องหมายบวกด้านขวามือนะคะ แต่ในที่นี้ค่ะ เราก็ใช้เป็นแค่ในห้องเดียวนะคะสำหรับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก็ก็ใส่เป็นเป็นชื่อนามสกุลเราก็จะทราบนะคะว่าว่าเป็นเด็กในส่วนของห้องเป็นเด็กนักเรียนของเรานะคะ ข้อคำถามนะคะ ข้อคำถามต่อไปนะคะ หรือนะคะสามารถแยกส่วนนะคะ โดยคลิกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันเป็นเพิ่มส่วนนะคะ อาจจะแยกส่วนเป็นข้อไปในส่วนที่สองนะคะ เราก็จะใส่นะคะเป็นคำถามนะคะ เป็นคำถามให้นักเรียนได้ตอบคำถามโดยเลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ หลายตัวเลือกแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่คำตอบลงไปให้นักเรียนเลือกหนึ่งคำ หนึ่งคำตอบ โดยที่นะคะเราจะทำการเฉลยไปแล้วนะคะ ในนี้ให้คะแนนหนึ่งข้อต่อหนึ่งคะแนนนะคะอ่า ส่วนนะคะ ถ้าเราต้องการให้นะคะมีการสลับคำตอบนะคะสลับคำถามเพื่อที่ให้นักเรียนแบบว่าไม่ต้อง ไม่สามารถลอกกันได้นะคะเราก็มาคลิกตรงสลับลำดับตัวเลือกตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำข้อต่อไปนะคะ จนครบตามจำนวนที่นะคะเรากำหนดไว้นะคะแล้วนะคะก็จะมาขึ้นนะคะในส่วนของดอกจันสีแดงตรงนี้คือ จำเป็นต้องตอบข้อที่เราถามข้อนี้นะคะ อะพอเสร็จแล้วนะคะ ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ